สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมเตรียมจะส่งพ่วงรถไถรุ่นดัมมือเพลากระบะนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมของทางร้านนะครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่ เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวที่สองเมตร จากนี้ถึงนี้นะครับสองเมตรแปดสิบนะครับคอกสูงที่หนึ่งเมตรนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวตองนะครับ ด้านในเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นเพลากระบะนิสสันนะครับ ยางขอบสิบห้า ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ คัสซีจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับล่ายกหน่อย ตัวนี้สามารถบรรทุกได้สามตันถึงสามตันห้านะครับ ทางร้านเราเอกลักษณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ บันไดสองข้างนะครับ เจาะช่องมองหลังแล้วก็มีหมวกนะครับ ขาตั้งปรับเกลียวนะครับ กล่องเครื่องมือพร้อมไปนะครับ เอายกเลย นี่ครับ ยกกันแบบนี้นะครับ องศาดำก็ประมาณนี้นะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ ขอลากนะครับ ซับให้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ซับให้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาตันสองนิ้วตาไก่ของฟอร์ดนะครับ หมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ล็อกดำสองข้างนะครับ เอาลง เดี๋ยวจะเปิดข้างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดข้างให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขันราวบนออกอย่างนี้นะครับ ขันราวบนออกก่อนนะครับ ถึงจะเปิดฝาข้างได้นะครับ นี่ครับ สามารถเปิดข้างได้ ราวบนถอดได้แบบนี้ทุกคันนะครับ ยกเว้นที่ลูกค้าจะสั่งว่าไม่ให้เปิดไม่ถอดนะครับ เราถึงจะทำเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ทางร้านเราก็จะทำเป็นแบบนี้ให้ทุกคันนะครับ คลายน็อตด้านท้ายออกนะครับ จะเป็นน็อตล็อกนะครับ ข้างหน้าจะเป็นกรล็อกนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดลงได้แบบนี้นะครับ ส่วนพื้นเราก็เชื่อมให้เต็มนะครับ พื้นเราเดินเต็มเลยนะครับ ไม่มาแต้มนะครับ อ่ะ ปิด เดี๋ยวไปเจอกันทีตอนถึงบ้านลูกค้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้ามาให้กับ เอ่อ ส่งที่ทุ่งนานะครับ บริเวณพื้นที่ของลูกค้านะครับ พี่อันนี้เราอยู่บ้านไหนนะครับ
บ้านหนองน้ำขาว
บ้านหนองน้ำขาว ตำบลอะไรนะครับ
ดอนยาวใหญ่
อำเภอ
อำเภอโนนแดง
จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมา พี่เห็นพ่วงผมแล้วเป็นไงมั่ง
เอาก็โอเคนะครับ
โอเค พี่ติดตามผมมานานแล้วใช่ไหม
ก็นานแล้วครับ ตั้งแต่ทำอีแตน
<laughs> ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำแล้ว <laughs> จะหันหันทางมาจับพ่วงแทนนี่นะครับพ่วงที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้าสี่เป็นตัวคัสซีนะครับ ทางร้านเราก็ซับคอดามคอให้เหมือนเดิมนะครับ ทุกคันเลยนะครับ นี่นะครับ มีเพลาตันสองนิ้วนะครับตาไก่ของฟอร์ดนะครับ หมุนได้ร้อยแปดสิบนะครับ ไม่ต้องกลัวพลิกฟั่มนะครับ โครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่ดีกว่านะครับ เอ่อ เป็นล้อคู่นะครับ ทางหนองกรุงศรีนะครับ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ